นาโต้ประกาศว่าจะเพิ่มงบประมาณด้านการกลาโหมให้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายในปีคศ สองพันสามสิบห้า ผลพวงจากสงครามที่ยืดเยื้อระหว่างรัสเซียกับยูเครน รวมไปถึงการสู้รบกันระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าโลกใบนี้ไปตลอดกาลนะครับ เช้าวันนี้ ยี่สิบหก มิถุนายน หกแปด ราคาทองคำของไทยปรับลดลง หนึ่งร้อย บาท รูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ทองคำแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องของข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านก็ยังคงดูเปราะบางอยู่นะครับ แต่ขณะเดียวกันโดนัลด์ทรัมป์ไปกล่าวเอาไว้ในการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มนาโต้ที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ว่าข้อตกลงหยุดยิงอิสราเอลกับอิหร่านยังคงเดินหน้าไปได้ด้วยดีครับขณะเดียวกันที่ประชุมสมาชิกนาโต้เห็นชอบให้มีการเพิ่มงบประมาณด้านการกลาโหมให้ไปอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายในปีคศ สองพันสามสิบห้า ทั้งๆที่ของเดิมเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังทำกันแทบจะไม่ได้เลยนะครับ รวมถึงยังให้คำมั่นสัญญายึดมั่นเรื่องของมาตรา ห้า ปกป้องซึ่งกันและกันอยู่นะครับ ขณะเดียวกันโดนัลด์ทรัมป์ก็มีท่าทีที่ผ่อนคลายขึ้นกับนาโต้จากตอนแรกเหมือนส่งสัญญาณว่าสหรัฐพร้อมถอนตัวจากการเป็นพี่ใหญ่ของสมาชิกนาโต้เพราะว่าสมาชิกนาโต้ชาติอื่นเนี่ยเอาเปรียบสหรัฐไม่ยอมลงขันให้แต่สหรัฐคอยปกป้อง แต่ว่าตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์ระบุเอาไว้ว่านาโต้ไม่ใช่ภาระนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สมาชิกนาโต้กลับมาหวานชื่นกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นขั้วอำนาจที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ของโลกนะครับ ทรัมป์ยังบอกด้วยว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีการคุยกันกับอิหร่านเรื่องข้อตกลงนิวเคลียร์ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องเร่งรีบอะไร แล้วก็ยืนยันนะครับว่าสหรัฐอเมริกาได้ทำลายโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านจนหมดสิ้นไปแล้ว และจะมีรายงานว่าอิหร่านได้ขนอุปกรณ์ที่ใช้ในการพัฒนานิวเคลียร์ออกไปแล้ว และน่าจะสามารถฟื้นโครงการนิวเคลียร์ได้ในระยะเวลาไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับนอกจากเรื่องของความตึงเครียดปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังไม่คลี่คลายแล้ว แต่ว่าเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยยังคงทรงๆตัวอยู่ที่ หกสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา ปรากฏว่าหุ้น NVIDIA สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วทำให้ NVIDIA ขึ้นมาเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในโลก แซงหน้า Microsoft ด้วยครับส่วนราคาทองคำเองก็ฟื้นตัวเหมือนกันนะครับ จากความคาดหวังโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยได้ แม้ตอนนี้เจอโรมพาเวลประธานเฟดส่งสัญญาณค่อนข้างจะคลุมเครือ ด้านหนึ่งระบุเอาไว้ว่าไม่จำเป็นต้องรีบลดดอกเบี้ย แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ปิดประตูโอกาสที่จะลดดอกเบี้ย หากว่าเงินเฟ้อสหรัฐไม่ได้เร่งตัวขึ้นจากภาษีของโดนัลด์ทรัมป์นะครับพอมีความคาดหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย แน่นอนว่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าลง ราคาทองคำตลาดโลกก็เลยฟื้นตัวขึ้นมายืนอยู่เหนือ สาม พันสามร้อยสามสิบ เหรียญค่อนข้างจะแข็งแกร่งทีเดียวครับ แต่ว่าราคาทองคำของไทยเนี่ยเจอเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมากดเอาไว้อยู่นะครับ ล่าสุดวันนี้เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบสองบาท ห้าสิบ กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วครับ แล้วค่ำคืนนี้จับตาดูต่อนะครับ สหรัฐอเมริกาจะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่หนึ่ง ประมาณการครั้งสุดท้าย ดูซิว่าจะอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีมุมมองยังไงบ้าง บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์ โดยเฉพาะกรณีที่นาโต้เพิ่มงบประมาณด้านการทหาร จะไปแตะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้จริงไหมของ จี ดี พี บอกเล่าเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ